มันไม่ตามมาหรอก สปริงล็อกสุด เฮ้ยมันตามมาแล้ว ทำไงดี ชิบหายละต้องรีบหน่อยมันจะมาถึงแล้ว ใส่แม่ง หวังว่าไม่เกิดอันตราย <laughs> ไอ้พวกเด็กโง่เอ้ย <laughs> อะไรกัน ไม่นะ ไม่นะช่วยฉันด้วย ไม่ อย่าทิ้งฉันไป ช่วยฉันด้วย ไม่นะ